สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์แล้วก็ลาว HD ของวันที่ สิบเก้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบเก้า นะคะ เรามาดู ผลสรุปของวันที่ สิบแปด กันก่อนนะคะ วันที่ สิบแปด นะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าแอดให้เด่น สาม เด่น เจ็ด วิ่งรูดนะคะ เจาะให้ สี่ ชุดเน้นเนาะ เอ่อ สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ บนออก ศูนย์ เจ็ด สอง นะคะ ใครที่นำเจ็ดไปวิ่งไปรูดยินดีด้วยนะคะ ล่าง สี่ สอง สายเจาะนี้หลุดนะคะ สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางนะคะ ได้บนได้ล่างยินดีด้วยนะคะ มาทั้ง เจ็ดสอง แล้วก็ สี่สอง นะคะ ในตาราง ยินดีด้วยเด้อ ส่วนลาวทีวีนะคะลาวทีวี หกสองหนึ่งนะคะ เข้าเด่นสองวิ่งรูดนะคะ เด่นสองเด่นหกวิ่งรูดเนาะ สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้สามตัวยินดีด้วยนะคะ มาบนมาล่างเลยเนาะ ในตารางแตกสามตัวนะคะ หกสองหนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งแปดนะคะ ส่วนสายเจาะต้องกลับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอ็กเจาะให้ สองแปดมาหนึ่งแปดนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าของวันที่ สิบเก้า นะคะ อ่าสำหรับแนวทางลาวเอ็กซ์ตร้านะคะลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีนะคะ ชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะ ลองไปพิจารณาดูก่อนนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ อ่ะไปกันต่อนะคะ สำหรับลาวนะคะลาวสตาร์ของวันที่ สิบแปด นะคะ เมื่อวานเนาะ แล้วก็ลาว HD นะคะ ลาวสตาร์ของเราเมื่อวานหลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนลาว HD นะคะลาว HD ห้าห้าศูนย์ และ แปดหก นะคะ เข้าเด่น ห้า วิ่งรูดนะคะ ตารางมาที่ ห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ แปดหก นะคะ ตารางมาบนมาล่างเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้บนได้ล่างนะคะ อ่ะ มาดูของวันที่ สิบเก้า นะคะลาวสตาร์แล้วก็ลาว HD นะคะ อ่าตัวเลขคล้ายกันเลยนะคะ ลาวสตาร์นะคะเด่นเก้าเด่นสามนะคะลาว HD ก็เด่นเก้าเด่นสามนะคะพี่น้องจ๋าลองพิจารณาดูนะ อ่าคำนวณได้มาแบบนี้นะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้า เก้ากับหัวเป็นหกด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะลาวพัฒนามีใครโชคดีกันบ้างนะคะแอดให้สามชุดเน้นนะคะมาที่สามเก้าเก้าสามเนาะยินดีด้วยนะคะแอดเบิลเลขให้สามสามมาสี่สี่นะคะเมื่อวานเนาะงั้นก็ได้บนได้ล่างเลยนะคะพี่น้องจ๋าน่าจะมาสามสามเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะหยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า